สวัสดีครับ เช้าของวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคม 2567 ครับ เวลา 6:30 นาทีครับ นี่ครับมาดูครับ ผ่านโรลินโยมาครับ แห้งแล้งครับผม ครับ ปีนี้แล้งมากเลยครับผม ครับทำใจไม่ได้ครับ มาถึงต้องมาถางหญ้าออกครับ ผมหญ้า นี่ครับ ออกเสร็จใหม่ๆแล้วครับ มาถึงก็ลุยเลยครับ เพราะอาชีพที่เรารักและเรา ทุ่มเทมากครับ รักมากเลยครับ นี่ครับผม นี่โดน จอกครับ ไม่มีแล้วครับ ก็ มีอย่างนี้แหละครับผม สู้ครับสู้ครับนู่นครับ อุปกรณ์การทำงานครับ นี่ครับผม จอกหรือบักจกอีสานเรียกบักจกนี่นะครับนี่ก็จะทำให้หมดครับนี่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆครับนี่ เพิ่งทำเสร็จครับยังไม่เสร็จครับเอามาถ่ายคลิปกันเดี๋ยวมันกำลังจะออกครับผม นี่แหละครับผม ต้นนี้ ก็เป็นต้นที่สองที่ผมปลูกครับต้นนี้ก็ออกลูกแต่ว่าเหี่ยวครับ ครับ แต่ไม่เป็นไรครับฝนมาแล้วครับชื้นแล้วครับดินครับดินชุ่มแล้วครับผมแล้วผมก็จะใส่ปุ๋ยให้น้ำอยู่แล้วครับผม มาบำรุงนี่พวกหญ้าพวกนี้ก็เหมือนที่ผมเมื่อกี้แล้วครับมันออกให้หมดแล้วครับมันไม่ให้มีแล้วครับตอนนี้จะไม่ให้มีแล้วครับอันนี้ก็จะตัดให้หมดครับ อันนี้ต้นเค็งครับ นี่ก็จะตัดให้หมดครับโดยที่มันตายสองต้น สองต้นซ้อนเลยครับส่วนที่ว่างๆไว้ที่ตายครับ ครับต้นที่เขาสมบูรณ์เขายืนอยู่ได้ก็ยังมีลูกให้เห็นครับผมนี่ครับสุกพอดีแล้วครับนี่ ต้นนี้ก็สุกแล้วครับนี่ จะตัดกลับกรุงเทพนี่ครับสุกแล้วครับนี่ตอนนี้ก็สุกแล้ว ทองประเสริฐลูกนี้ใหญ่มากนี่แค่นี้ขนาดขาดน้ำแล้วครับนี่ ฝนฟ้าไม่ตกคนดูแลผมก็ต้องแสดงความเสียใจกับพี่เขยและเขาเป็นมะเร็งก็เสียชีวิตไปแล้วครับก็ขาดคนดูแลจริงครับ ช่วงนี้ขาดคนดูแลมากเลยครับ ต้องกลับมาดูเองครับ เดือนหนึ่งต้องกลับมาดูไร่ตัวเองครับนี่ดูครับลูกครับ ครับดูครับขนุนทองประเสริฐครับลูกอย่างนี้ครับผม นี่ขนาดเล็กครับเลยเหี่ยวครับเห็นไหมเนี่ยขาดน้ำไม่พอครับนี่ ดีที่ฝนตกมาใส่ครับถ้างั้นก็คงไม่รอดครับลูกนี้ลูกใหญ่ด้วยครับนี่ลูกนี้ประมาณ12โลครับลูกนี้ นี่ครับเหี่ยวก่อนเดี๋ยวที่ฝนตกลงมาใส่แล้วก็เลยฟื้นมาใหม่ครับนี่ โชคดีนี่ครับข้างล่างครับ นี่ครับ ต่อไปนี้จะไม่มีครับผมกลับมาวันนี้ผมจะทำเสร็จแล้วก่อนกลับกรุงเทพครับต้องทำไร่ตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยก่อนครับรักเขานะครับผมไม่รักนะครับ ผมทุ่มเทมากครับ ทั้งแรงกายแรงใจผมรัก เขารักตัวเองนะครับผมรักครับผมต้องทำหมดครับ ดูครับดูสภาพครับ ว่านู่นครับยืนฝั่งนู้นโอ้โหครับนั่นก็ยืนแล้วครับดูรอดหรือเปล่าครับต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่มีลูกเราทั้งนั้นเลย โอ้โหดูครับดู โรลินโยทำครับมันแห้งแล้งมากครับปีต้องทำใจครับ ทำใจครับก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ้าฝนมาเขาคงฟื้นแล้วล่ะครับผม แล้วใครใส่น้ำให้ปุ๋ยดูดิครับดูแต่ละต้นครับดูแต่ละต้นครับดูดิครับดูดิครับทำใจไม่ได้จริงๆครับวันนี้ นี่แหละครับ เราลูกเกษตรกรชาวนาชาวไร่ เราต้องทำให้ได้ครับนี่ครับ อันนี้ก็ดูดิครับดูหญ้าครับดูหญ้าครับ ดูที่เขาฟื้นมาใหม่โดนฝนครับนี่ต้องขอบคุณนะครับที่เขาไม่ตายครับขอบคุณขอบคุณ นี่แหละครับคนดูแลก็ไม่มี ไปลูกไป งูครับงูปล่อยเขาไปมันเรื่องธรรมดาครับในไร่มันต้องมีงูมีอะไรอย่าไปสนใจเขาอันนี้ไม่ใช่ทองประเสริฐนะครับอันนี้ผลพลอยได้ อันนี้เพชรราชาครับต้นใหญ่ครับออกลูกให้กินแล้วครับลูกนี้ ถึงนี้ลูกเป็นเพชรราชาครับลูกใหญ่มากเลยครับตอนนี้อร่อยครับ ครับก็ยังออกลูกให้เห็นอยู่ครับผมยังมีเห็นอยู่ครับปะปลายครับเต็มไปหมดเลยครับผมยังมีให้เห็นอยู่ครับ นี่ครับยังมีเห็นครับมีลูกที่สวยครับเดี๋ยวจะทำให้เขาดีครับดูครับลูกยังเต็มอยู่นะคันนี้ขนาดขาดน้ำนะครับเนี่ยนะ นี่ขนาดขาดน้ำนะครับเขารักเราเราก็รักเขาไม่ใช่ผมไม่รักเขาดูครับลูกใหญ่ๆนะครับเนี่ย ลูกใหญ่ๆครับแต่ครับขนาดขาดน้ำนะครับนี่ดูครับดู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  เจ้าเท้าไร่จริงๆเขาไม่ทำอย่างนี้นะครับทำใจไม่ได้ครับชาวไร่ทุกคนเห็นแล้วไม่ทำใจไม่ได้หรอกครับ ผมก็ชาวไร่เหมือนกัน ถึงอาชีพหลักผมเป็นพ่อค้าก็จริงอยู่ แต่ผมรักการเกษตรนะครับ ลงทุนลงแรง ครับเพราะความรักครับ ดูครับต้นครับให้ออกลูก <laughs> มีทั้งรังนกเต็มไปหมดเลยไม่เป็นไรครับเขาซึ่งพาอาศัยกันเขาไม่อยู่ปล่อยเขาอยู่ไปครับอย่าไปทำลายเขา ชีวิตเขาเขาก็รักชีวิตเราเราก็รักครับให้เขาอยู่ไปเถอะเขาไม่กินขนุนเราหรอก <laughs> อย่างมากเขาก็กินนอนไม่ทำรังแค่นั้นเองนี่ครับมันตายครับหน้าแรงครับดูนี่ <laughs> ครับไม่ได้ไปสนใจครับดูครับยังมีครับยังมีให้เห็นดูครับเต็มลูกยังเต็มอยู่ครับเห็นต้นพยุงครับตอนนี้80 ปีแล้วครับตอนนี้สูงประมาณ ตึก6 หรือ 7 ชั้นนี่แหละครับต้นนี้ อันนี้ไม่ตัดครับ เอาไว้เป็นพยุงนะครับนู่นครับลูกเต็มเลยครับส่วนนี้ นี่ครับลูกต้นนี้ก็ยังมีอยู่ครับนี่ดูดูดูครับดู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 สภาพครับทำใจได้เลยครับดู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 ครับ ดูครับดู ดูหญ้านี่ครับดูครับดูดู โอ้ครับผม ครับต้องทำให้ได้ครับผมต้องทำให้ได้ครับ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับจะขอบพระคุณเป็นล่วงหน้าครับผมจะทำผลงานจะมีคลิปอีกต่อไปครับสวัสดีครับ